สามีบีมาติกาแจกอั่งเปาพนักงานกวาดถนนเก็บขยะในวันตรุษจีน ก่อนสามีนางเอกดังบีมาติกาควักเงินสดก้อนโตแจกอั่งเปาพนักงานกวาดถนนและเก็บขยะในวันเทศกาลตรุษจีน อิ่มสุขกันทั้งผู้ให้และผู้รับ วาสนาของนางเอกดัง บีมาติกา เปิดโมเมนต์ดีๆของสามีไฮโซแสนล้านกร ยืนถือเงินสดปึกใหญ่แจกอั่งเปาพนักงานกวาดถนนและพนักงานเก็บขยะเนื่องในวันเทศกาลตรุษจีนวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สร้างรอยยิ้มและความสุขทั้งผู้ให้รวมไปถึงผู้รับ นอกจากจะเป็นสะใภ้แสนล้านแล้ว สาวบีมาติกาก็ยังได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวของสามีด้วย เพราะเมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมาทางด้านของคุณพ่อสามีก็ได้เรียกดาราสาวมารับอั่งเปา ปีนี้สงสัยซองแดงในมือของพระแม่มาติกาจะหนาใช่ย่อยเลย เพราะเจ้าตัวโพสต์ภาพยิ้มแก้มปริทำหลายคนลุ้นจำนวนเงินในซองกันแบบยกใหญ่ แต่นอกจากสาวบีและสามีไฮโซกรจะเป็นผู้รับแล้วนั้น ทั้งสองก็ไม่ลืมที่จะเป็นผู้ให้ส่งต่อความสุขให้กับประชาชนบ้าง หลังจากที่สาวบีโพสต์บรรยากาศระหว่างที่สามีกำลังยืนแจกเงินสดให้กับพนักงานเทศบาลที่ช่วยเก็บขยะและกวาดถนนบริเวณนั้น นับร้อยคนเนื่องในวันตรุษจีน ทำเอาหลายๆคนใจฟูกันไปหมดเลยค่ะ